เราลงมาจากสถานีรถไฟ Montreux เวลาเขาข้ามถนนนะเขาไม่ต้องมองซ้ายมองขวาเลยนะโหเขาจัดสวนสวยมากเลยเนาะ เป็นทางเดินต้นไม้เต็มตลอดเลยอะแล้วดูดอกไม้ดิโหแสดงว่าฮิตมากกว่าโลซานไหม โลซานคนยังไม่เยอะอย่างนี้เลยโอ้หันไปทางขวา โอ้อันนี้สวย เขาเข้าใจปลูกดอกไม้มาก ตรงนั้นอีกสีหนึ่งตรงนี้ก็อีกสีหนึ่งแล้วก็แบบมีตรงนี้แซมแซม โหคือเขาจะอยู่ได้แค่สามเดือนใช่ไหมไอ้ดอกไม้พวกเนี้ย เขาลงทุนมาก เอาว่านี่มันเป็นตัวอะไรอ่ะ โอ้โหตรงนี้พาโนรามามากเลยอ่ะโอ้ วิวสวยนะเนี่ยตรงเนี้ย ให้มาทำอะไร
เราก็เดินมาใกล้ที่สุด <chuckles>
พอแล้ว แล้วมาดันเขาทำไมเนี่ย
จะได้ไม่ยืนตะแกรงเดียวกันไง
ดันทำไม
<chuckles>
ยืนตะแกรงเดียวกันเพื่อ
อ้าวแล้วก็จะมีน้ำหนักสองคนไงเห็นแล้วบอกแล้วรอบคอบ
อ๋อ เห็นท่าไม่ได้ ต้องไปยืน เอาว่านี้มันคืออะไรอ่ะฝูงปลาไหม ผัดหมี่ซั่วที่นี่นะสิบกว่าฟรังของบ้านเราสิบกว่าบาท <laughs> คือตัวเลขเดียวกันนะแต่มันหน่วยไม่เหมือนกันมันเป็นเรือที่กำลังจะออกหรือว่าให้นั่งเล่น ให้นั่งเล่นเหรอ เกี่ยวกับเพลงเหรอ เหมือนมันเป็นกลไกต่อถึงกันนะเฮ้ยเขามาว่ายน้ำเล่นกันได้เลยนะ เออดูไกลๆเหมือนเรือเนอะแต่เป็นที่นั่ง อาบแดด
ครั้งนี้เราก็ได้แต่มายืนดูทะเลสาบแต่เราไม่ได้ล่องเรือ
อันนี้ไม้ก้อนใหญ่ มันเดินลงไปได้นะเนี่ย เนี่ย แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย อุตส่าห์มีถังขยะให้ด้วยนะเนี่ย ร้อยห้าสิบ toxic ฮะมีคำว่า toxic ด้วยเมื่อกี้เนี่ยที่สงสัยว่าน้ำมันขุ่นๆมันมาจากไหน คือมันเป็นน้ำที่ไหลมาจากตัวเมือง แล้วก็ไหลไปตรงนู้น มีหน้าล่ะเขาเลยเขียนว่า toxic แล้วมันบำบัดยังวะ วิวตรงนี้สุดยอดมาก เหมือนมีศิลปะในการตกแต่งดอกไม้มากอ่ะไม่ซ้ำสีด้วยดูสิ ดูดอกไม้อันนี้ดิ เฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อ มีต้นกล้วยด้วยอ่ะเขาเอามาแซมแซมแบบมีศิลปะมากอ่ะเอาไปทำไม้กวาดได้ โอ้ดีจังเลยเนอะเป็นที่นั่งแบบว่าใต้ร่มไม้เลยอ่ะ นั่งนั่นเหรอนั่งตรงนี้ก็ได้มั้ง เออสบายดีเหมือนกันนะเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บค่าเตียงใช่ไหม มันร้องหาคู่ เมฆดำมาแล้วนั่นไง มามืดเลย แต่ตอนนี้ร้อนขามาก